สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องของการทำให้เพื่อนๆเนี่ย มีเว็บได้อย่างที่ต้องการ โดยไม่ต้องไปจ้างใครทำนะฮะ เว็บ WordPress เนี่ยเป็นเว็บที่เป็นพัฒนาโครงสร้างของเว็บนะครับ เราอาจจะเรียกว่าวิศวกรรมเว็บไซต์ของ WordPress เนี่ยก้าวหน้าไปถึงอีกระดับหนึ่งนะฮะ ถามว่าทำไมเราถึงไม่ใช้เว็บแบบเดิมๆที่เราเคยเขียนกัน ซึ่งผมเองผมก็เขียนใช้อยู่แล้วนะฮะ คราวนี้พอมาใช้ของ WordPress เนี่ย เนื่องจาก มี option แล้วก็มีฟีเจอร์หลาย ๆ ตัวเนี่ยที่มีความยืดหยุ่นนะฮะ และเราสามารถที่จะเอามาใช้ได้แบบ two communication คือมีการติดต่อกัน 2 ทางได้นะครับ ตรงนี้จะทำให้เกิด การสื่อสารระหว่างเจ้าของเว็บ และก็คนที่คลิกเข้ามาในเว็บ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนประกอบอื่น ๆ นะครับ ในการที่จะทำให้เราได้รับรู้สถิตินะครับทำให้เราได้รับคอมเมนต์ แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องนะฮะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีความยืดหยุ่น ในการที่เราจะ สร้างให้เว็บของเราเนี่ยเป็นไปตามที่เราอยากจะได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งคอลัมน์ การดึงไฟล์วิดีโอต่างๆ มาลงนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะพยายามอย่างมากที่สุดเลยที่จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วทำกันได้ แต่ก็เชื่อว่าใครที่ดูวิดีโอในการทำ training ครั้งนี้แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีใครทำไม่ได้ แต่เชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า จะทำได้สวยซะด้วย มาดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเนี่ยในฐานะของคนเขียนเว็บนะฮะ สิ่งแรกที่เราต้องมีคือจินตนาการ เว็บที่เราอยากจะให้เกิด เป็นตัวตนของเรา เป็นสื่อแทนตัวเราแทนความคิดเรา มันควรจะมีรูปแบบแบบไหน มันควรจะทำอะไรให้เราบ้าง ลองนั่งนึกดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนมัน ลองนึกดูซิว่า เว็บแบบนี้เนี่ย เราจะพาตัวของเราเองเข้าไปสู่การเป็นนักเขียน หรือว่าเราเองจะเข้ามาเป็นนักธุรกิจ หรือแสดงความเป็นตัวตนในการช่วยเหลือผู้อื่น ก็ลองดูนะฮะ แง่คิดทัศนคติวิสัยทัศน์ เรื่องพวกนี้พยายามกำหนดบทบาทของตัวเองให้เข้าใจก่อนว่าเว็บแบบไหนจะเหมาะกับเรา หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เราถึงจะได้มาเริ่มกัน คราวนี้พอเรามาเริ่มกันเนี่ย ลองเขียนดูนะว่า ในกระดาษ ร่างมาคร่าวๆเลยว่าเราอยากจะให้มีเมนูสักกี่เมนู แล้วในแต่ละเมนูเนี่ยเป้าหมายของเมนูนั้น เพื่อให้ผู้ที่ได้อ่าน ได้รับอะไร แล้วมันเป็นเรื่องที่ จะอยู่กับเราได้นาน แล้วมีประโยชน์ ในเมนูเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องที่เราจะเปลี่ยนแปลงบ่อย นะครับ มันจะไม่เหมือนกับบทความ เพราะฉะนั้นลองกำหนด กันมาในกระดาษ แล้วเขียนดูคร่าวๆก่อนนะครับ ยกตัวอย่างว่าถ้าเราต้องการมีสัก 4 เมนูจะมีชื่อเมนูอะไรบ้าง แล้วค่อยๆใส่นะครับ เรื่องย่อยๆลงไปในเมนูนะฮะว่าตรงกับเป้าหมายที่เราจะทำไหม เอาละครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะมาเริ่มต้น ด้วยการที่ เข้าไปขอให้เขาเปิดเว็บให้เรานะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ wordpress.com นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวดูวิดีโอกันเลยนะฮะ หลังจากที่เรามีแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มที่จะ สร้างธีมหรือว่ารูปแบบ เราได้โครงสร้างแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นเรื่องของรูปแบบแล้ว เราเลือกธีมที่เหมาะกับเรานะฮะธีมที่เหมาะกับเราแล้วก็เหมาะกับเนื้อหานะฮะอย่างเช่นในรูปแบบของเรื่อง เรายกตัวอย่างว่าเป็นเรื่องของอาหารและยาธีมเราก็ไม่ควรที่จะเป็นการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเล่นๆไปก่อนนะฮะคราวนี้ สิ่งที่เราอยากเห็นเนี่ย เราก็เริ่มมาสร้างเมนูเลยนะครับ เนื่องจากว่า เว็บเราเนี่ย มีวิธีการในการสร้างเมนู ซึ่งเราเรียกว่าหน้านะฮะ หน้ากับเรื่องจะเป็นสิ่งที่เราเข้าใจคล้ายๆกัน เรามาลองเปรียบเทียบดูนะครับ เรื่องคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นอีก นะครับ แต่หน้าน่ะมันเหมือนกับคนหน้าเดิม เพราะนั้นเมื่อมีหน้านี้แล้วก็จะมีหน้านี้ติดเว็บตลอดไป เอาเข้าใจง่ายๆนะฮะ เพราะนั้นหน้าก็คือเมนู เดี๋ยวเราจะมาเซตว่าการเขียนหน้าแต่ละหน้าเนี่ยนะครับ เขียนออกมาแล้วมันขึ้นไปเป็นเมนูให้เราได้อย่างไร คราวนี้ หลังจากที่เรามีเว็บแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งที่ผมจะกังวลก็คือว่าเวลาพวกเราจะเข้าเว็บเนี่ย เราจะลืมล็อกอิน เพราะฉะนั้นเวลาที่ขอนะครับ ให้จดนะครับ username นะครับ เขาจะเขียนว่า username หรืออีเมล เพราะฉะนั้นตรงนั้นจะทำให้เรางง เราจดของเราเลยนะครับว่าล็อกอินของเราเนี่ยคืออะไร นะครับ แล้ว password คืออะไร จดไว้เลย อย่าจำอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้า www.wordpress.com เนี่ย แล้วเราก็คลิกล็อกอิน แล้วก็ใส่ของเราซะนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้นะครับ เมนูเราก็มีแล้ว เราก็เริ่มเขียนบทความ ดูในวิดีโอนะฮะ จะมีวิธีการในการเริ่มเขียนบทความ พอคลิก เรื่องใหม่ปุ๊บเราก็เขียนบทความนำเสนออะไรครับ นำเสนอความคิด นำเสนอความเห็น นะครับ ต่อเรื่องนั้นๆนำเสนอความรู้ที่เรามีนะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่คนเขาอยากรู้ แล้วเกิดประโยชน์กับคนทั่วไป หรือ นำข่าวสารที่เป็นประโยชน์ นะครับ ซึ่งอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเราหรือกลุ่มของเราที่เราสื่อสารกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะทำให้เราเกิดนักเขียนย่อยๆขึ้นมา1คน หรือว่านักข่าวเก่งๆขึ้นมาสักคนหนึ่ง ซึ่งโดยสไตล์ของผมแล้วเนี่ย ผมเองมักจะให้ความรู้ในเรื่องของการสอน หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะทำความรู้ของการสอนเนี่ยออกไปสู่เชิงปฏิบัติ แล้วก็สร้างนักธุรกิจให้มีรายได้กันโดยไม่ต้องลงทุน ซึ่งอันนั้นคือหน้าที่หลักที่ผมต้องทำนะฮะคราวนี้เรามาดูว่าโครงสร้างของเว็บเราก็ได้แล้ว รูปแบบก็ได้แล้ว เราก็เริ่มใส่สไตล์ที่เราต้องการนะครับ ในเรื่องของสไตล์เนี่ยใครที่เก่งหรือเป็น Photoshop บ้างเนี่ยจะได้เปรียบนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าการใส่รูป เราน่าจะรู้จักในการที่จะจัดองค์ประกอบรูปหรือการจัดหน้านะฮะการจัดหน้าเนี่ยเหมือนกับเราดูหนังสือถ้ามีการจัดหน้าอย่างมีหลักการนะครับ คนดูจะสบายตานะครับ การใส่หัวข้อเรื่องราว ขอให้ลองเทียบดูนะครับ กับเว็บที่เขาทำได้ดีนะฮะแล้วก็เลียนแบบเขา ส่วนในเรื่องรูปเนี่ยถ้าเราเอารูปแบบพื้นๆเลยรูปดิบๆเลยเนี่ยนะฮะเข้ามาแล้ววางเลยเข้ามาแล้ววางเลยเนี่ยอันนั้นจะทำให้องค์ประกอบภาพของเราไม่สวย การ match สีระหว่างพื้นเนี่ยกับ subject บางครั้งเนี่ยเกิด contrast มาก หรือว่าความงามของมันไม่ได้นะฮะตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเป็น Photoshop นะครับ ผมเองเนี่ยจะมีการสอนทำเว็บให้สวยด้วย Photoshop แต่ว่าไม่ใช่ใช้ Photoshop ทำทั้งหมดนะเอาเข้ามาทำให้เว็บเราดูมีคุณค่า อันนั้นจะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเองก็มีความตั้งใจแล้วว่าใครก็ตามเนี่ยที่เข้ามาเรียนในการทำเว็บ WordPress กับผม หรือว่าเว็บบล็อกเกอร์ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนั้นเราจะสร้างเว็บกันอย่างมีระดับ ส่วนเรื่องของการเป็นนักเขียนเนี่ย เนื่องจากว่าผมเองไม่ถนัดในการที่จะเขียนข้อความเยอะๆ ผมจึงมักจะใช้การใส่วิดีโอเข้าไปแทน เนื่องจากว่าผมเองก็จะใช้สายตาในการอ่านวันละเป็นชั่วโมง ต่อหน้าจอนี้ไม่ไหว แต่ถ้าฟังสบายมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีคอร์สในเรื่องของการทำ video marketing เข้ามาแบ่งปันเพื่อนๆอีก น่าสนใจไหมครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนกันทีละเรื่องนะครับ คอร์สของการทำ video marketing เนี่ย เราอาจจะได้เรียนตั้งแต่พื้นฐานของการใช้ PowerPoint ทำ PowerPoint อย่างไรให้เป็นโปรนะครับ อาจจะสร้าง title ด้วย PowerPoint แล้วก็ทำ PowerPoint ให้เป็นวิดีโอ รวมถึงการ capture หน้าจอด้วย Camtasia เรื่องต่างๆ พวกนี้นะครับ เวลาที่เราจะทำเว็บให้สวย ถ้าเรามีความรู้หลากหลายตรงนี้ จะเกิดผลดีกับเราอย่างยิ่งเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เหลืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในการทำให้สวยก็คือเรื่องลิงก์ เพราะฉะนั้นเรื่องลิงก์เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะนำจาก YouTube เข้ามาได้ แล้วก็นำของเราเองไปสู่ YouTube ได้อีกเหมือนกัน ก็คิดว่าในส่วนของไลฟ์สไตล์ตรงนี้ น่าจะทำให้เรามีระดับพอสมควรนะครับ